สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้พามาเบิ่งเขาเจ้าตึกปลาเด้อพี่น้อง เขาเจ้าลงปลา นะคะ พี่น้องคะ ลงปลาหนอง หลังอนามัย บ้านโคกศรีนวลจ้าพี่น้อง เบิ่งดูพุ่น เยอะมาก นะคะ พี่น้องพามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เห็นปะ
เอา
คนหลายบ่พี่น้อง
ขอเสียงนะพี่น้อง โอ้ยนะ
พี่น้อง พี่น้องจ๋าพามาชมนะคะ พามาเบิ่งเพิ่นตึกปลาเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ เบิ่ง คนตั้งหลาย
ไอ้ไพ่ไพ่เอาออกเหียเงี้ยหวาน เอาคอยจับคอยไปแหเอาเออคอยตักเอาเออ มุดมุดจุ่มตีนเขาเลยนะ
พุ่นนะพี่น้องเพิ่นได้ปลา
อยู่ตีนแหเขาเลยนะกันของไงนะ
นะคะพี่น้อง
อันบ่มีผู้ใดลงซอยเลยวะ
ชมไปด้วยกันนะคะ เบิ่งดูพี่น้อง
โอ้บาทนี่ก็ว่าธรรมดาพี่น้องเออขึ้นมาสองทั้งแห
โอ้มันมัน
โอ้ยควายมันโดดไปเฮ็ดหยัง ปลาโดบ่ เอามันมีปลาโดอยู่บ่พ่อเรา โอ้ยตายแล้ว เนี่ยนี้เพิ่นเอาขึ้นเหรอฮะ เนี่ยในสองตัวนะครับเพิ่นเอาขึ้นมา สามสี่ตัว
ปลาโดดสะดุ้ง พี่น้องค่ะ
ยุทธไทยต่างไหนนี่
เบิ่งดู ชมนะคะพี่น้องเบิ่งไปนำกันได้อจ้า
อ๋อ อยู่ว่าล่ะอยู่ว่าล่ะบ่อยู่ซ้ำบ่ ถ้าใจให้เบิ่งนั่นแน่เด้อปลาโดใหญ่พี่น้องมันคือมาอยู่จังไหนมันคือนี่
คือยกดีแท้วะ แบบบ่ต้องอันนี้เลย นะคะพี่น้อง เป็นกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ
เอา พอเฒ่าก็ลูกเคยนำพากันได้ยังบ่ละหันคือมุดน้ำตาดำตาแดงแทน ของไงจี โอ้บวนพี่น้องบวนเออสมเจ้าภาพเพิ่นเว้าอยู่ดอกเออเพิ่นว่าปลาเพิ่น กนาที่ให้พี่ให้น้องเมื่ออยากเมื่อกิน มากหน้าหลายตาก็ให้ได้ทุกผู้ทุกคนสมความเพิ่นเว้าอยู่พี่น้องเอ้ยเออทางเจ้าภาพเพิ่นเพิ่นบ่ได้ตัวเนาะเออ
พี่น้องค่ะ คนหลาย พี่น้องป้องไป
เออเป็น
นะคะ
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นอยู่ดอก ถ้าได้ของใหญ่ได้ไปดูใหญ่เบิ่งน้ำไปเด้อไอ้โคสมเบิ่งน้ำแน่
ปลาหลายอยู่จ้าพี่น้อง ปลาเยอะมาก
เอออยากเบิ่งว่ามันได้ประมาณจักโล
บ๊ายบายค่ะ